อร่อยก้นครัวพาทำอาหารจีน EP 3 ค่ะ ผัดเซี่ยงจี๊ใส่ขึ้นฉ่ายค่ะ เราจะเอาเซี่ยงจี๊มาผ่ากลางแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาขาวๆพังผืดเขาออกให้หมดเลยค่ะ ถ้าเอาออกไม่หมดหรือว่าทำไม่สะอาดเนี่ยเขาจะมีกลิ่นสาบแล้วก็เหม็นค่ะ แล้วก็เซี่ยงจี๊มาล้างน้ำให้สะอาด หมักด้วยแป้งมัน เกลือ หมักทิ้งไว้สัก 15 นาทีนะคะ จากนั้นเราก็มาทำสับกระเทียม สับขึ้นฉ่าย หอมหัวใหญ่ค่ะ แล้วเราก็เซี่ยงจี๊มาล้างน้ำให้สะอาด หมักด้วยนมอีก 15 นาที แล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดเหมือนกันค่ะ เอามาทอดกับน้ำมันแบบนี้ แล้วเราก็จะใส่กระเทียมพริกลงไป ใส่เหล้าจีนเหล้าที่สำหรับปรุงอาหารนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันงา จากนั้นก็ใส่พวกขึ้นฉ่ายหอมหัวใหญ่ที่เราผัดที่เราหั่นทิ้งไว้อะค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเซี่ยงจี๊นี่มีประโยชน์นะคะ เขาจะช่วยบำรุงฟื้นฟูร่างกายหลังการป่วยค่ะ แต่ว่าเขาก็จะมีคอเลสเตอรอลสูง เพราะฉะนั้นถ้าจะทานเนี่ยทานแต่พอดีนะคะตอน